ຂົวตันทางหม้องเพิ่นลงลงท่ามาลงหม้องนี้เบรกเบรกเบรก เบรกนี้เบรกสบายดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคน มื้อนี้บ่าวสุขก็มาอัปเดตຂົวให้เบิ่งอีกแล้ว ซึ่งมื้อนี้เพิ่นเพิ่นมาเฮ็ดอยู่เบื้องนี้เนาะ อยู่ฝั่งฟากนี่เห็นบ่ เพิ่นจะเฮ็ดไปต่อกันอยู่กลาง
เจ้าข่อยตามจะว่าเอาลงเลยบ่
เพิ่นมาเฮ็ดอยู่ฝั่งเบื้องนี้ นี่พี่น้อง เฮ็ดใหม่เห็นบ่ เฮ็ดขึ้นฮอดพี้เด้ นี่มาดูกันนะ นี่ทางเทิงเพิ่นก็จะแบบตอกตะปูเลย ติดกับดิน เวลารถลงมาก็เฟี้ยงลงนี่เลย ซาเล้งนี่น่าจะบิดอยู่ น่าจะล้มอยู่ ใกล้สิได้ขัวแล้วพี่น้อง เห็นเพิ่นถามมาว่าจักมื้อสิแล้วกะ คันมีไม้ครบเบิดก็น่าจะอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะ หรือว่าอาทิตย์กว่า เพื่อมันปูมันหลายขั้นตอนฮะพี่น้อง เฮ็ดจั่งซี้แล้วก็สิปูอันนั้นอีกเนาะ ปูแป้น ปูแตะ แป้นก็คือไม้นั่นล่ะ แตะก็คือที่เขาสาน เป็นแผ่นเป็นแผ่น เดี๋ยวเราจะไปดูตัวเขาซักเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่น้อยบ่มาไกลเด้อมาเฮ็ดตรงเด้อ เออเอามาไว้เฮ็ดตรง
การจะมาบอกเพิ่นว่ามาโหลดตัวหน่อย
น้อยนะ เฮ็ดตรง
มาโดดดีโด
เดี๋ยวเอาเองเพิ่นดอกรับ
มาโหลดนะสิครับ
จะได้พอรับเอาได้บ่ ไม่ตรงย่านนี่
เดี๋ยวว่าสุกสิย่างมาเบิ่งเพิ่นซักเนาะ โอ้
เด้อเดี๋ยวจัดเองจะเด้อ
โอ้ โอ้
เอาเรื่องเอาซ้ำมันโลดเนาะ
เอามาพี่บ๊อบบี้ บ๊อบโจ นี่พี่น้องเข้ามาเพิ่นทางนี้เพิ่นก็จะซักควายเห็นบ่ ซักทีละอันทีละอัน ควายซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็
กำลังสิว่าสงสัย
เอาหยัง
ทางได้ก่อนเฮ็ดเอง
อันนี้บ่
เพราะว่าจะเอาตัวนี้ขึ้นหน่อยหนึงเพิ่นเอามายากนะบ่อยากแกล้งเพิ่นเพิ่นท้องสิว่านะบ่อยากบาป
ตัวใด คนท้องวะอย่าพลาดติล่ะ บุกิก็ได้ เอ้า สุกมา
บ่เอาเด้อเวลาสูบใจเย็นนะ
มันแห้ง เออ
อย่ามันด่วนแห้งมันสิทางนี้มันบ่ทันได้ ระวังนะ
เอาใหญ่สุดเด้อ ยกมาโลด
สะพานไม้ไผ่ทอดฝั่งฝัน ให้ก้าวเดิน
มันว่ามันถึง
โอ้ นี่
นี่เห็นบ่เห็นบ่ผู้ชายยังว่าบอกเล่าอยู่ไหนเล่าร้อย
ข้อยบ่กล้าไต่ไปหม้องหั้นเนาะเพราะว่ามันมันไม้บ่หลาย ถ่ายอยู่ไกลไกลซะซะ
อ่าพี่สอบเองนะยังว่าอยู่เราบ่ผูกเองเนาะ
แล้วคือลอยล่ะ ลอยไปเอาเรือเลา
เออไม่คือกันตัว
นี่ตอกลงน้ำ
เออไม่คือกันตัว
ซักแล้วก็ตอก ตอก ตอก ค่อยไปมันค้ำเนาะ
ปานนั้นสิทอด
เอามา ฝากเด้อ สัตว์มาอีโด แง่งโลด <laughs> อีปีใหม่ไปไส
เด้อครูมันจะจับเองเนาะ
เออ มันสิหักเฮ้ยตัวนี้ โอ้ เพิ่นบักบ่นี่ บักหม้องนี้ อิงบ่ได้เด้อ
เอาลงใหม่ซื่อๆ
อิงได้ อิงได้มันสิหัก อิงบ่ได้มันสิหัก
เออตัวนี้ปะ เออคืออะไรนี่
ตัวนี้เหยียบได้นี่หว่า
ก็ชีวะ เจ้า
พูดก่อนไป
เอา
เออเอามาลูกเอามา
มาโดโด
นี่นี่คือ
นี่
โอ้ เอา น้ำอะไรกินนะ
<laughs>
แต่ว่ามันเสีย
หลายคนว่ามันสิบ่หักบ่ไม้น้อยน้อย ก็บ่หักเด้อพี่น้อง นับ รับน้ำหนักแค่รถมอเตอร์ไซค์กับคนเนาะ สองอย่าง หลาย หลายไม้ ค้ำจุนกันเนาะ มันก็ สิบ่หักดอก
อะไรเนาะ
หนาว เย็นเย็นหนาวหนาว อืม ใกล้สิแล้วแล้ว
บ่ท่านได้ต่อนะมีตาจะต่อรถข่อยเอาลงไปซื่อ
สะพานไม้ไผ่ ทอดฝั่งฝัน
ไว้นะพี่ไปเนาะ
เพิ่นจะแบ่งมาแต่ละเรือนเนาะ มาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ครับบ่ทันได้เจ้ายับสมัยเองจะเด้อนี่เด้อ
แบ่ง แปดครอบครัวหั้นแหละที่
เอาลงไปซื่อนะ
อันนี้เนาะ ที่ช่วยกันเฮ็ด
ผมท่านเห็นยังเด้อ
ที่ออกงบเฮ็ด เดี๋ยวพาปุกกี้สิย่อขึ้นให้
เดี๋ยวลงไปซื่อๆคือกัน
ถอนออกไปอีก
อย่ามันบ่ได้อะนะเจ้าเฮ็ดต่อ แม่นรถ
เอา
หาแล้วจะว่าเขาแจ้งเหตุการณ์จะไว้ให้เจ้าเฮ็ด แล้วจะได้จะได้จะติดต่อโฆษณาจะมาตัดเองเอา
สะพานนี้ก็เป็นสะพานส่วนบุคคลเด้อพี่น้องบ่แม่นสะพานส่วนรวม ผู้ใดข้ามต้องเสียเงินเนาะ รถจักรคันละห้าพันกีบ ประมาณสิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ดบาทเนาะ คันหนึ่ง ข้ามกลับไปกลับมาก็เสียทั้งสองทาง <laughs> คนข้ามประมาณหนึ่งพันกีบหรือว่าสามบาทนี่แหละ ประมาณสามบาท หนึ่งพันกีบ
มันเอาแน่นี่มันจำแน่นี่
เอามา ยังบ่บี
แน่
อย่าฟ้าวติล่ะ
จะเบ้ากี่
มันไต่ง่ายก็ไคอยู่ดอก เอ้า
ไอ้ซะ
อย่าฟ้าว <laughs>
บ่าวเริ่มไปทางข้าวกู
แหลมเป็นแหลมได้นี่ปุกกี้เอ้ย เอ้า
นี่ตัวนี้เฮ็ดรักไร
ได้ปะวะ
ได้บ่ใหญ่ๆเงี้ยๆนะ
ได้เจ้าลง
อืม
คอยสอดพิษแล้วตัวน่ะตายมัน
ยังมาต่อก่อน
หักถอยขึ้นก็ได้เออจะตอกเลยเนาะ
ว่าผิดเรื่อยแต่มาผมไม่ต้องว่าผิด
ท่านน่ะตอกแล้วมัน
อืม หวังว่าท่านในจ่ายมันสิอ่อนอ่อนอ่อน
โมเมนต์ตอนแรกขอยคิดว่าจะเอาทั้งทั้งนอกเลย ขอเรียกวนผิดตัวนี้มาเบิ่งใหม่นะเดี๋ยวขอยเบิ่งจะว่าขอยสอดกลับ ดูที่ผ่านมา ตัวนี้ขอลงก่อนเลย มาเบิ่งใหม่จะว่าเออ
บ๊อบมาบังบ๊อบ
อ่อนอ่อน อ่อนอ่อน สีอ่อนอ่อน เรื่องนี้ใหม่อยากหน่อย มันได้สีอ่อนอ่อนอ่อน
หนามันเดิกบ่แม่นใหม่น้อย
เรื่องนี้เลิกบ่
เดิมไปแล้วอันนี้
กูนี่หวะ บ่ตกดอก
บักซุกมันแห้งอยากโหลดน้ำผมว่าเห็นมันน้ำท่วมมันยังไปโหลดน้ำแถวห้องแถวน้องขึ้นก็ใหม่ก็ตอก อีว่าขึ้นว่าอะไรกันให้มันขึ้น น้ำน้ำก็น้ำหวยเนาะ
<laughs> มาโดดเบิ่งวะมาโดดขัว <laughs> ดีแต่มันบ่แดดเนาะ บุ้ยจิตใจสะอาด
จิตใจสะอาดก็คือจิตใจจะล็อกมาสะอาดก็ต้องไป
สมพ่อเนาะมื้อนะ <laughs>
สุกอย่างประจำ
ตัวไหน
เจ้าอย่างประจำมีใบเนี่ยครับ
แป๊บหนึ่ง
เออเออครับ
เดี๋ยวค่อยไปจับให้นะ มา หม้องนี้อยากอ่อนๆเฮ้ย
ตกวันหนึ่งคาดอ่ะ ตัวนี้เป็นยัง
หาเด้อ เอา
นี่เด้นี่ตัวเป็นป้ายไปนี่เออนี่
เอาไปเลย
มันก็ได้เรื่องแน่ ยังทางขางนั่นเด้อมาอีกเด้อทางขางนั่นเด้อ
ยื่นไป
นี่บ่ แผนก เออเด้เด้เด้ นี่แหละ
โอ้ มันเอนแบบนี้ว่าท่านได้มีไม้ ไม้จ่ายพี่น้อง ไม้จ่ายก็คือไม้ตัวนี้แหละ ไม้ค้ำ
อันไหนเด้อ อันไหนไม่ตัวตัวนี้แหละดึงไปโหลดมานะเออ
ค้ำจุน
มาต่อแล้วก็ดึงไปเรื่อยก็ได้ดึงไปอีกก็ได้
สึก นี่ เบิ่งวิธี ที่จ่าย ย่างกลับก่อน เสียว ย่างออกมานอกแต่เสียวเสียว ใส่เสือกมัดเนาะพี่น้องนะกะ
ลองเบิ่งทำทาช่องสีได้
เสือกมัดแล้วก็ตะปูแล้วก็
ท่านบ่ได้กะ
ตัดแล้วก็ตอกลง
แนม
ใส่ขอนนาโมตอกลงเห็น
สุนทรน้ำเคยกาถึง
หยา ตัวไหน อ้าวแป๊บนึง
มันแนมมาไล่ไล่นั่นสุนทรไหนมัน
ฝากเด้อ
เอาให้มัน
ปกรี
ไปที่ไรครับ
อ้าว <laughs> คุณมันอยู่พุ่นบ่ <laughs> ฝากก่อนติกูไต่ไปบ่ได้นี่เขาเอาอันนี้ออก ไปหันก่อน ก็ไม่ออกกูไต่ไปบ่ได้มันมีลำเดียว
ผ่านนี่มาผ่านไปไอ้เรื่องก่อนมาได้
มันแนมสุนทรแนม
นี่เป็นสิซักบ่ได้ออกไปเฮือนเลยบ่ได้เห็นตอนซัก
เออมันก็ใหญ่เตี๋ยไปเห็นไหม
น้ำ เฮ็ดเบื้องแต่ละฝั่งก่อนเฮ็ดเบื้องมันตื้นก่อนว่าซั่นซะ ก็ไปเฮ็ดที่เลิก ของเลิกมันจะยากอีก แก้ว ขอนตอกลง ตุบ ตุบ
บ่ได้แน่เว้ย
ตุบ
ฮะ บ่ ก็มันสูงไปแล้ว
มันแหลมนี่จะคักดี
ฮะ บ่เอาเลย
แม่มัน มันแหลมแล้วมันจังแหลมดี
อือฮึ อือฮึ ตอกลงตอกลง ตึบ ตึบ
อ๋อ
แน่นแล้ว แล้วฟ้าให้เหืออยู่พุ
ฮะ
แล้วมันสูได้ไหมบ่ได้จอเนาะ
โอ้ยก็แม่นเด้อเฮ้ยนั่นลูกพี่จะว่าใส่กระสอบเออคืออยู่หรอกพอดีเลยนะหลาพอดีเลยนะ
บ่น้อยโพดบ่
ตอกกันนะเฮ้ยเราได้ตอกพ่อรักเนาะ
ตืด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 นี่พี่น้อง ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งนาขามเนาะ ฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งบ้านบ่าวสุข ฝั่งนั้นเฮ็ดฮอดครึ่งหนึ่งแล้ว ตัวนี้มาเฮ็ดฝั่งนี้ต่อไปเนาะ เพื่อให้มันจอดกันให้มันต่อกัน แล้วก็อันนี้นะพี่น้อง ฮอดแถวหม้องเลิกๆมันสิเฮ็ด
ของว่าอยากเฮ็ด
เฮ็ดยาก แล้วก็ไม้ก็มันต้องใช้ไม้ที่ใหญ่เนาะ
ยังกะฟินบ่
บางหั้นบางหั้นตอนมานี่หักมันก็หักอยู่หม้องกลางเด้พี่น้อง มันขาควายขาขามเนาะ ไม้มันก็ยาวแล้วก็หม้องกลางมันสิยากหั้นแหละเออ เทิงไม้เทิงน้ำลึกแล้วก็ไม้บ่ยาวปานใดต่อกัน มันต้องสร้างไม้ไฟไม้ไม้ซังไม้ไผ่สองสองไม้พู้นเนาะพี่น้อง สองท่อน นี่เพิ่นก็ค่อยเฮ็ดค่อยเฮ็ดไปเนาะ มื้อเดียวเด้อนี่พี่น้องเบื้องนี้ มื้อเดียวได้ส่ำนี้เห็นบ่ มื้อเดียว น่าจะฮอดอันนี้ เพราะว่ามันมันบ่ยากเด้แถวอันนี้ แถวตื้น ไม่ลึกมันไม่ลึก หม้องมันลึกพู้นแหละมันสิยาก
อยู่วิแต่กี่ว่าสิไปไทยน้ำกันกูก็ไปลงบ่อนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
กาดีๆที่นู่นคือมันกะถือ
ก็ดีๆที่ถนน
เอ๊ะจะได้หามกาดจะสั่นหมอ
เออนั่น
ดีแหละ
อวยลง
กูบ่หันอารมณ์
เบรกลงมาเลย
เอาพอแล้วบ่หันอารมณ์แน่บ่หันอารมณ์ก็จุกเอาติเลย
เพิ่นสิข้ามมานี่เนาะ
เด็กมันก็มีอยู่ว่าเด็กน่ะ
เออ
จูงลงเอา
เบรกล่างคะนะ
เบรกดังก็ได้ ค่อยเบรกลงมา
ซูเปอร์ไปดึงใส่อัน
ไอ้แม่หำ
เย้ซูเปอร์ก็ดี
อะไรอยู่ที่นั่น
โอ้ย
เออซุปเปอร์
ซูเปอร์ก็นั่งเจอเอาแต่เงิน โอ้ซอยคนโดยสารจังดิ
ใส่เด็กหนึ่งลงสิ
ถ่ายมุมไกลเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่ง เพราะว่ามันตันทางอันนี้เนาะ ขัวตันทางหม้องเพิ่นลงลงท่ามาลงหม้องนี้ เบรกเบรกเบรก <laughs> เบรกนี้เบรกนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแห้งรถจักรมันไปก่อนคนไปก่อน
อ่ะนนนนถือถือถือลง เบรกน้ำบ่กินบ่
เบรกนั่ง
เพิ่นมาทำเบรก ไปเบรกได้เลยนี่
มึงสิ สุกสุกใจเย็นนะ
ร้านมันก็ยังเฮ็ดได้อีกว่า
แต่ว่าเบรกหนาแล้วกินนะบางอย่างนี่
อยากมาย้อนแล้วว่าทาง
ไป
ลูกชายแล้วว่าเขาเจ้าเฮ็ดแล้วนะครัว มันบ้าแต่กี่กลัวกูสิย่างเอามันประคำน่ะ
เดี๋ยวก็แล้วอีกทิศหนึ่ง มันสั้นเลยมองนี้เนาะ
ก็เนาะว่าหันว่าใช่ว่าเพื่อนดีกว่าอุปกอุเปบมันน้ำคือจังยังอยู่ผู้
มันสั้น
คือจังเนิ่นกว่านะ หรือว่าเบื้องนั้นบ่ข่อยเอาลงเมืองนั่นเนาะ
ลอย
ก็แม่นเลย พอดีหิมเฮือมันก็เข้าตู้
เขาคว้ากวามเด้ สะพานตรงนี้
จ้ะ
ติดซะนนติด
แล้วลอยตัวแล้วก็สบายบัดนี้
พอสุกสิขามเมื่ออะไรพี่น้องเอ้ย ขามเมื่อแล้ว เนาะ เออ เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่ามันห่างยังห่างกันไกลไปส่ำใด ที่สะพานไม้ไผ่ ยังอีกประมาณ ถึงบ่ห้าเมตรไกลเด้อเนาะ <laughs> สิบเมตรพู้นแหละสิบห้าเมตร ประมาณสิบห้าสิบหกเมตรพู้นพี่น้อง ไกลกันเห็นบ่
ว่าจะแล้วยายนี่ก็ตอกแป้งก็ยากหรอก
นี่ ยังไกลกันเติบเนาะ ยังเป็นสิบเมตรสิบกว่าเมตรพู้นแหละ นี่เบื้องนี้ไม้ใหญ่อยู่เบื้องนี้เบื้องนั้นอยากน้อย ลำน้อย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะเบิดเพียงส่ำนี้พี่น้องเจอกันคลิปหน้ามื้อหน้าบ๊ายบาย